สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของคนเกิดวันอาทิตย์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพนะครับ ส่วนดวงความรักเนี่ย ผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากออกไปอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนเนี้ย ตัวคุณอาจจะมีความมั่นใจในความสมบูรณ์พร้อมที่ดีของตัวเอง และก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับ โดยจะไม่ทำตัวโดดเด่นไปยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นหรือว่าจะเปิดเผยสิ่งต่างๆแก่คนรอบตัวในสังคมสักเท่าไหร่นะ คุณจึงพยายามปรับตัวรักษาความเหมาะสมพอดีของสิ่งต่างๆในชีวิตเอาไว้อะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบริวารคนอื่นเอาไว้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะอยากเข้ามายุ่งเกี่ยววุ่นวายกับตัวคุณนะ หรือบางทีอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือบางอย่างจากคุณในช่วงนี้อยู่ก็ได้นะครับ แม้ว่าที่อ่านไพ่ไปในตอนต้นจะบอกว่าคุณเนี่ยไม่อยากไปวุ่นวายกับสิ่งภายนอกมากเกินไปนักอะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็อดไม่ได้นะที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดการกระทำต่างๆในการไปช่วยเหลือดูแลจัดการกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ดีนะครับ โดยบางทีมันอาจจะเป็นภาระหน้าที่เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของคุณก็ได้นะ บรรยากาศชีวิตรอบตัวของคุณในเดือนนี้มันจึงเต็มไปด้วยการแบ่งปันช่วยเหลือ โดยที่คนอื่นๆน่ะเขาก็พร้อมมอบสิ่งดีๆหวนคืนกลับมาสู่ตัวคุณเช่นกันนะครับ รวมๆแล้วในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่นะที่คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงและก็สามารถดำเนินชีวิตทำสิ่งต่างๆต่อไปได้เรื่อยๆสบายๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเกิดขึ้นมากนักนะครับอืมนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาดูไพ่เรื่องการงานกันบ้างนะครับ หน้าไพ่การงานคนวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนเนี้ยดูมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณอยู่นะครับจากผลงานเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยทำมาก่อนเนี่ยมันจะเริ่มส่งผลย้อนกลับมาเป็นความสำเร็จที่ดีและทำให้คุณมีความสุขสมบูรณ์ที่ดีในชีวิตได้มากขึ้นนะหรือบางทีอาจจะมีปัญหาจากงานเก่าๆเดิมๆที่ย้อนกลับมาให้คุณต้องแก้ไขทำกับมันก็ได้อะหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารที่เข้ามาให้คุณต้องจัดการทำก็ได้นะแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะคุณก็สามารถแก้ไขเอาชนะปัญหาเหล่านั้นควบคุมสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่เกินความสามารถของคุณนะครับ อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็เหมือนเป็นการมาเตือนให้คุณน่ะมีความเตรียมพร้อมบางอย่างในตัวเองอยู่เหมือนกันนะเพราะที่ผ่านมาเรื่องราวทางการงานของคุณมันก็มีความราบเรียบสงบสุขที่ดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันให้คุณต้องมีความจริงจังในการควบคุมดูแลจัดการกับมันนะเนี่ยคุณก็ควรจะปรับตัวให้มีความพร้อมนะในการแก้ไขปัญหาบางอย่างที่มันจะเข้ามาแบบไม่คาดฝันซึ่งจะทำงานแบบราบเรียบนิ่งเฉยสบายๆแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันคงจะไม่ได้นะครับ อืมทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่การเงินเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็มีความมั่นคงสมบูรณ์ที่ดีในชีวิตตัวเองอยู่แล้วนะจนมันมีคำเตือนบางอย่างเกิดขึ้นมาเพราะคุณจะมีการป้องกันระวังตัวเองเหมือนไม่อยากให้มีสิ่งภายนอกหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินของคุณเลยอ่ะซึ่งไพ่ก็มาแนะนำนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีถ้าไม่ลำบากมากเกินไปเนี่ยคุณก็ควรจะดูแลช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้บ้างก็ดีนะครับแล้วยิ่งตรงไพ่เรื่องโชคลาภเนี่ยการที่คุณมีปัญหาขัดแย้งทำตัวแข็งก้าวในเรื่องการเงินมากเกินไปเหมือนพยายามปิดกั้นตัวเองไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นในเรื่องการเงินเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้จะมาเป็นตัวขัดลาภผลทางการเงินที่ดีของคุณในอนาคตได้นะอืมทีนี้มาดู Oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง อืมถึงแม้ว่าที่อ่านไพ่เรื่องการเงินจะบอกว่าให้คุณเนี่ยมีความเปิดใจในการพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นอยู่บ้างอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละแล้วก็ต้องทำสิ่งที่มันฝืนใจมากเกินไปหรือว่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับเนี่ยคุณก็ให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองเอาไว้ก่อนนะแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จำเป็นนะครับโอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพก็มีคำเตือนนะครับว่าคุณเนี่ยจะมีการอดทนแบกรับกับสิ่งที่คุณไม่ชอบใจมากเกินไปรวมไปถึงการทุ่มเททำงานหนักมากเกินไปด้วยถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณก็ควรจะหาทางออกจากสิ่งเหล่านั้นไปบ้างนะสิ่งไหนที่มันเครียดมากที่ไม่ชอบใจเนี่ยคุณก็ลืมลืมมันไปบ้างหรือหาหนทางที่ดีกว่ารวมไปถึงแบ่งเวลาไปท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีของคุณนะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆอย่างที่ลงตัวได้แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ